สวัสดีครับ เอฟ ซี ช้างป่าห้วยเขย่งทองผาภูมิพบกันอีกตามเคยนะครับ ซึ่งเวลาปกตินะกิจวัตรประจำวันบ่ายสามก็เริ่มเตรียมตัวออกเดินทาง ไปตามหา ช้างป่าแม่ลูกอ่อน นะตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากมูลนิธิพิทักษ์คชสารนะ ไปตามดูอาการบาดเจ็บอาการเจ็บป่วยของ แม่ช้างนะอันนี้ก็เข้ามาเก็บกู้กล้องซึ่งติดไว้ ก่อนหน้าว่าจะมีช้างตัวไหนเข้ามาปะปนบ้างนะก็หลังจากนั้นก็ขับรถตระเวนไปตามจุดต่างๆที่สงสัยว่า ช้างแม่ลูกอ่อนจะไป ที่เรารู้ก็เพราะว่าเราก็สังเกตจากการ ล่องรอยของการเดินทางนะก็ดูว่าเขาไปยังไงมายังไง ก็สังเกตดูนะการเดินทางของช้างแม่ลูกคู่นี้นะจังหวะของการเดิน จังหวะของการหยุดนะ จะเขาคอกันไปคอยระแวดระวังกันไปนะอันนี้คือ อ มันเป็นลักษณะของแม่นะของแม่ที่คอยปกป้องคุ้มครองลูกนะ จะสังเกตด้านนู้นก็ยังมีชาวบ้านถอดเสื้อเดินอยู่เขากรีดยางนะครับตอนนี้กรีดยาง ชาวบ้านก็เริ่มเข้ามากรีดยางกันแล้ว ก็ไม่ไม่ได้กลัวอะไรนะก็เขาก็กรีดยางไปช้างก็เดินไปนะก็คอยหลบกันเอาคอยสังเกตกันแต่พอมืดนิดหนึ่งก็คงต้องต้องหยุดนะเพราะว่า ความมืดอาจจะทำให้ ลำบากต่อการหลบบางทีเขาเดินมาใกล้ๆมันก็ ไม่เห็นนะไม่ได้ยินเวลามืดมาเนี่ยส่องไฟไปบางครั้งช้างส่องถูกตัวช้างเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นช้างนะเพราะสีเขากลืนไป นะ นี่ ลักษณะของการเดินตรงนี้เราก็สามารถที่จะกำหนดเป้าหมายได้ว่าเขาจะไปที่ไหนนะเพราะว่าโซนนี้ยังเหลือไร่มันอีกเพียงไร่เดียวเท่านั้นอีกแปลงเดียวจำนวนหกไร่ที่เขาตัดหมดแล้วนะตัดต้นหมดแล้วเหลือแต่ตอนนิดๆนะเพื่อที่จะ หลบไม่ให้ช้างเขาเห็นว่ามีต้นมันเขาจะได้ไม่มากินแต่ช้างเขารู้ทันนะ พื้นที่หกไร่นี่คิดว่าคงจะไม่เหลือ นะเพราะช้างเขาเขารู้นะแล้วก็ ใช้วิธีการขุด ใช้ใช้เท้าขุด แล้วก็เก็บกินมันสด นี่ก็เป็นซอยสามของบ้านไร่ป้า อันนี้ก็เดินออกมาจาก เขตของสวนป่าทองผาภูมิออกมาจากบริเวณพุรกรรมนะออกจากพุรกรรมเพื่อที่จะไปยัง แปลงมัน ตรงนี้ซอยสามส่วนแปลงมันเนี่ยมันจะเลยจากนี้ไปนิดหนึ่ง นะจะอยู่ระหว่างซอยสองกับซอยสาม <laughs> ลูกช้างเกือบหลงทางแล้วเพราะว่าถ้าเดินลงไปตรงหุบตรงนี้ก็จะไปโผล่ที่บ่อเจ็ดไร่ นะบ่อเจ็ดไร่แต่ถ้าเดินตรงไปก็ จะตัดเข้าไปยังแปลงมันพอดีนะแล้วก็บริเวณใกล้ๆก็ยังมีสระน้ำเล็กๆอีก สระหนึ่ง นะเป็นบ่อน้ำไม่ใหญ่มากนักแต่ก็น้ำลึกพอสมควร ก็มีร่องรอยของการลงไปเล่นเมื่อวันก่อนๆมา เพราะว่าการเล่นของช้างเนี่ยบางทีน้ำมันก็จะขุ่น การเล่นมานานมากน้อยแค่ไหนเราก็สังเกตจากสีของน้ำนะว่าน้ำเพิ่งขุ่นใหม่หรือว่าขุ่นมานานแล้ว นะนี่ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่อุทยานนะ หลายนายเข้ามาติดตามดูนะเพราะว่า เมื่อมีช้าง เจ็บป่วยหรือช้างบาดเจ็บในพื้นที่มันก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องออกมาติดตาม ดูว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็รายงานไปทาง ข้างบนให้เขาทราบนะ <coughs> นี่ก็เป็นการระวังภัยนะเพราะว่าเราตามเขามาอย่างกระชั้นชิด <laughs> อย่างใกล้ชิดนะเขาไปทางไหนเราก็ตามไปทางนั้น ดังนั้นมันก็สร้างความหวาดระแวงให้เขาส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าเขาก็จะต้องคอยระวัง แต่ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่ก็จริงแต่ว่าหลบเร็วมากแล้วก็แอบนิ่งมากนะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าไม่สังเกตไม่เห็นจริงๆนะทั้งๆที่เราขับรถเข้ามารอบหนึ่งแล้วนะบริเวณเนี้ย ไม่เจอนะครับเขาแอบสนิทมากไม่เจอจนเราวนรถออกไป อีกชุดหนึ่งเข้ามาทีหลังถึงมาเจออ่า ก็ใช้ เผอิญว่าโซนนี้ยังมีสัญญาณโทรศัพท์อยู่บ้างโทรได้เป็นบางจุดนะก็โทรติดต่อกัน หรือจะใช้วิทยุ เป็นวอแดง ของ ชาวบ้านถ้าเป็นของเจ้าที่เขาก็จะใช้เป็นวอดำเพราะว่าจะเป็นย่านเฉพาะ ของเขาซึ่งเข้าไปยุ่งเกี่ยวในย่านนั้นไม่ได้ จะสังเกตแก้มด้านซ้ายของช้างตัวแม่นะครับเนี่ยเนี่ยบวมมากนะบวมมาก อาการบวมเนี่ย มันจะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรงนะแล้วก็จะทำให้ช้างเนี่ยหงุดหงิด การกินอาหารก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะกินน้อยนะช้างแม่ช้างแม่ตัวนี้กินน้อย ไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่นัก ดังนั้นมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยซูบผอม ดูโครงสร้างกระดูกสันหลัง แล้วก็ทรงของกะโหลกแก้มด้านขวานี่ยังไม่ไม่มีอาการ นะแต่ด้านซ้ายที่เห็นเมื่อสักครู่ก็จะบวมมากนะนั่นก็คือการ ลักษณะของกรามอักเสบนะกรามอักเสบบวม อาจจะโดนอะไรทิ่มแทงเข้าไป ห <laughs> รือไปทำอะไรผิดพลาดมาหรือ เป็นแมงในฟันกรามอะไรพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแต่เราก็ ไม่ไม่รู้เพียงแต่เดาเอาสันนิษฐานเอา สิ่งหนึ่งที่เห็นก็จะมี น้ำหยดออกมาจากปากเขาตลอดเวลา นะไอ้ตรงส่วนนี้มันอาจจะเป็นเหงื่อนะเพราะอากาศมันร้อนมาก หรือถ้าไม่ใช่เหงื่อก็คงจะเป็นลักษณะของการ ระบายความเจ็บปวดคือปล่อยอ้าปากปล่อยให้น้ำลายมันไหลออกมานะ เป็นการระบาย ความเจ็บปวดของฟันของกราม สังเกตนะเขาจะแตะอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็ ปล่อยให้น้ำลายมันไหลออกมานะ นี่ก็เป็นลักษณะของความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานของสัตว์นะซึ่งเขาก็ จริงๆเขาก็มีวิธีการรักษาของเขานะโดยการหาพืชสมุนไพรอะไรมากิน แต่มันก็อาจจะตรงรุ่นบ้างไม่ตรงรุ่นบ้างรักษาได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็แล้วแต่มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาต้องอยู่กันตามลำพังไม่ได้ติดตามโขลงใหญ่ไป นะ ก็มีช้างพี่เลี้ยงแวะเวียนเข้ามาหาเป็นบางครั้ง ใกล้ๆกันนี้ก็ยังมีเจ้าหูรูนะเจ้าหูรูที่ตัวต้นคลิปนั่นแหละ ก็เข้ามาอยู่ใกล้ๆนี้แต่ยังไม่ออกมาโชว์ตัวเนี่ยเวลาเขาหันมาอย่างเงี้ยเราจะเห็น อาการบวมปูดของแก้มด้านซ้ายชัดเจนนะ นี่เราก็ วันนี้ก็ อยู่กันนานนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแปลงมันแปลงสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้ เก็บเกี่ยวผลผลิต สำหรับไอ้ลูกช้างตัวนี้ ดูจากลักษณะ เป็นตัวผู้นะเป็นช้างเพศผู้ช้างสีดอเพศผู้นะ ดูยังไงเพราะว่าช้างเนี่ย นี่ท่านหัวหน้าคำปนนะ อายุหกสิบปีบริบูรณ์เมื่อวานนะ ก็ยังได้อีกนิดนึงกันยานี้ก็จะเกษียณแล้วเหลือไม่กี่เดือนก็จะเกษียณได้กลับไปดูลูกแล้ว ลูกก็ยังเล็กอยู่ ไม่ใช่เล็กอยู่ยังไม่เกิดเลย ได้แปดเดือนแล้วเดือนหน้าก็จะคลอดแล้ว <laughs> คุณพ่อวัยหกสิบ ก็จะได้ไปพักผ่อนอยู่กับลูกแล้วเลี้ยงลูกไม่ได้เลี้ยงหลานนะเลี้ยงลูก <laughs> อันนี้ก็เป็นภาพก่อนที่เราจะจากกันนะก็ฝาก เป็นภาพสุดท้ายของวันนี้นะสวัสดีครับ